ไป มีตาคาป่าอยู่เดี๋ยวไป เพิ่นว่าก็แม่นะ แม่เพิ่น
สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สุคนนะครับ
ไปโรงเรียนได้มื้อนี้
มื้อนี้บ่าวซนก็พาพี่น้องมา เลาะป่านะครับ มาหา เห็ดเผาะอีกคือเก่านะครับ หมายเก่าหมายเดิมนะครับพิกัดเก่าพิกัดเดิมนะครับภูแลน บ้านมะนาวดงหลวงมุกดาหารนะครับ วันนี้ วันที่หนึ่งนะครับ
เลขออก
ที่หนึ่ง
มิถุนา
มิถุนา
นั่นแหละ
หกหกนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ผ้าไทยสกลมาปีนภูนะครับ โอ้นี่เหรอเห็ดเผาะ ว้าว ว้าว น่าน โอ้โห
นั่นน่ะ
ห้องนะครับลักษณะเขิบ นี่นะครับ ว้าว นั่นนะ โอ้โห โอ้โห คักขนาดพี่น้องตรงนี้นะครับ โอ้ อ๋อตัวน้อยมันก็หลาย
แต่มันอยากเหี่ยวได้
อืม ฝนตกมาพราวแดด
หมดเลย
โอ้ยฮ้อน อืมหมานอีกแล้วพี่น้องวันนี้นะครับ เมื่อวานสาวทรายมา สองคนกับ แม่ยายนะ โอ้โห โอ้โห แบบนี้สิ ถึงน่าดู นี่ดอกน้อยเนาะ ตรงนี้ดอกเล็กนะครับ โอ้อยู่เลิก
เลิก
นึกว่าเคิบขี้ดินแตกซื่อ
ย่ายเลยค่ะ
ๆโอ้เอาอยู่ผู้
เอา
เราพ่อมองแล้วเรา
เราพ่อมองอยู่หั่น
เราเขี่ยได้เรามาเขี่ย
มึงแน่นี่ อุ้ยน่ะ
เราตัวค่อยโค้งไปฮะกับแม่มาพอถึง
แม่น เห็นแล้วบ่ มองเป็นแปดนี่ละ ตกใจหมด
อืม
ตกใจผู้เดียว ไม่ได้ตกใจหมดเลย ทุน่ะ ยังไม่ได้โผล่เลยอยู่นี่เนาะ
อืม
ถ้าดินอ่อนนาน มันอยากอยู่เลิกบ่คือดินแข็ง กวายตาตากล้อง ไม่ก็ได้ อ้าเต็มกับมืออยู่นี่ คักแท้
ยังน้อยตอนนั้นนะ
นี่พูดได้เต็มกำมือแล้วมั้ง สิ สิข้างหน้าเห็นไหมสิ น่ะเต็มกำมือ ได้ไปกำตัวนี่นี่ก็ดี โอ้แบบนี้คือ ในหัวเข่าเห็นดีบ่
มันอันนั้น
พอแล้ว
มันอันเป็นหูของกู
อืม
อ้าวเขาหิวเขาบัดนี้
ได้ผู้มานั่งเผาซื้อนั่นนี่นะบ่เอา มานั่งเผาซื้อนั่นนี่นะบ่เอา ในชายเอาได้ กับมือหนึ่งผู้ <laughs>
อืมมันบุ้งกิน
เออบงกือ
บ่แม่นแหละบุ้งคน
บ่บงอะไร อืม ลึกเลี้ยดิเนาะ <laughs> โอ้ย เขาสะถมไว้ <laughs> โอ้ ปลา มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
บ่ บ่ดังบ่ได้เด้อคนหลาย
โอ้ยคนหลายคนหลาย มื้อนี้ คนมาเต็มป่าเลยนะครับมื้อนี้ โอ้โห คักอีหลี ปาดอยู่นี่ คักแท้ คักมากๆ เอากำมือ
เหียเลย
อืม ขึ้นนะ ถมแล้วตัวตะปูนถมแล้ว ถมแล้ว
อู้
ตะเพ โอ้ นี่ผู้นี่เห็นบ่นี่
โอ้เอาน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลย เอาเลยได้ ให้มันพอกินได้ ให้มันยามอยากมาอีก
มาเนาะสองห้าเนาะมาเสร็จ
เออ มาสองคนเฮา
เออมารถสองคนนะ
มาสองคน
ป่า
เมื่อไปเอ็ดนะเฮ้ย
เฮานะครับนะ
เอ็ดเล็ก
เป็นเล็กหัวอาย
นี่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 แต่คือแบบนี้มีได้นี่
เล็ก
จิ้มมึงด้วยในนี่นะ
โอ้
เอาดูทัพพีเนี่ยสิโพดได้ตักแกงอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวหูมันลงไปพุ่นแล้วพี่ลงไปพี่แล้วพู
โอ้หน่วยใหญ่อีกเนาะ พุ่นน่ะโอ้มันอยู่ลึก
อืม
ดินอ่อนเลย
ดินอ่อนมันอยู่ลึกแล้วถมเลยพู สะลงไปถมเลย
อ๋อ
หนูอยากไปกินหมูกระทะ
เมื่อคืนนี่เพิ่งมีกินมันมีแซ่บบอกคืนนี่
เมื่อคืนนี่อยู่แต่เลย
เอาเฮิรน
นี่นะครับพี่น้องสำหรับ ไม้นี่นะครับกับหมานพอสมควรอยู่นะครับสำหรับเห็ดเพาะ ก็พอได้นะครับนี่ถึงแม้คนจะหลาย คนนี่เต็มป่านะครับพี่น้องแต่ว่า เห็ดเพาะก็ยังได้อยู่นะครับ พิกัดเก่าพิกัดเดิมผู้แลนนะครับหมานหมานนะครับไม้นี่หมานอีหลี เห็ดหลาย สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บาส้นสาวทรายนำนะครับ ในการหาเห็ดมาฝากพี่น้องฤดูกาลของเห็ดมาถึงแล้วนะครับ แล้วค่อยพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ